โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlammyNaja แล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กระดิกเช่นเคยครับผมทุกคนและก็ต้องบอกทุกคนเลยนะผมว่าวันนี้คือวันอะไรครับผม วันนี้คือวันพฤหัสบดีนะผม <laughs> ก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีนะผมในเกมนี้วันพฤหัสบดีเนี่ยก็ เราจะมาพบกับแพ็ก JW ที่รักยิ่งกันครับผมโอเคครับผมทุกคนมาเดี๋ยววันนี้ไปตบกันเลยครับผม ก็ตอนนี้โอ้โหมีลีกด้วยว่ะ เป็นแองกิโล gen 2บ้ายตัวเนี่ย โอเคแองกิโล gen 2ครับผมก็ อยากได้อยู่นะแต่พี่ไม่มีเวลาจริงๆครับผมโอเค ก็ใครที่ตีได้แล้วก็ดีใจด้วยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราไปจัดแพ็ก JW กันครับผมซึ่งตัว JW ก็ เรียกได้ว่าต้องใช้ top 1 ถึง 10นะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะ1 ถึง 10ของลูกเรานั่นแหละ โอเคครับผมในแพ็คที่2ก็จะเป็น Legendary นะครับผมนี่เลยก็ตัว Legendary ทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วมีตัวม่วงอยู่ในซองเนาะโอเคให้ลุ้นกันครับผมส่วนแพ็คที่3นะผมก็จะเป็น Legendary เหมือนกันนะผมเป็น Golden Reward นะก็ Reward นะฮะก็ในส่วนของแพ็คนี้ก็ได้ JW คูณ2เหมือนกันเนาะ ลืมบอกอันนี้เป็น9นะผมแมตช์ละ9ตัวเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยววันนี้จัดแพ็ค JW กันครับผม ตอนนี้พี่กำลังเก็บ JW เพื่อไปเปิดซองเนาะมันก็จะได้ตัวการ์ดทองวิบวับวิบวับนะผมก็ดีนะทุกคน ก็โอ้โหสกอร์เปียนเล็กมาแต่เริ่ม แล้วมันมีเครื่องบกเครื่องน้ำด้วยประเด็นเนี่ย ต้องเอาตุ๊กเก้หัวดูแทนไหมอย่างนี้น่าจะพอไหวเนาะมั้งนะโอเคครับผมปะ ก็มารอบแรกก็จี๊ดกันเลยครับผม ยูดอน ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ น่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่นะ ถ้าเกิด นี่แหละปัญหาก็คือขนาดว่ามันแพ้ธาตุมันยัง พลังมันยังสูงอยู่เลยนะผมแล้วผมเปลี่ยนตัวเลยฮะ โอ้โหเปลี่ยนแต่เริ่มเลยครับผมได้อย่างนี้เราจะ control ไปก่อนแล้วกันนะผมเดี๋ยวพี่ control แต้มให้มัน8ก่อนเนาะ มันจะดีกว่าถ้าเรามีแต้ม8มันจะอุ่นใจกว่านะครับผม โอเค เก็บอีก AI ยังขยันเก็บเหลือเกินนะ มันเป็นอาการเป็นยังไงเฮ้ย AI 4 โอ้โหตีสี่โอ้โห จะจ้านเหลือเกินครับผมได้ อย่างนี้เราก็เก็บยังไงก็ต้องทิ้งทวนไปก่อนไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดเอานะผม แล้วด้วย แต่พี่ว่าถ้าพี่เอานกลงมาตบ3เนี่ยมันจะตายไหมมันจะตายไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ ทิ้งทวนดีกว่าครับผมถ้าเอานกลงมาตบกลัว damage ไม่ถึง <laughs> เพราะว่าเลือดมัน 5,000 นู่นน่ะแต่เราเฮ้ย 1,300 1,300 ถ้าตี3อาจจะรอดอาจจะตายได้ความจริง 1,300 เรียบร้อยครับผม โอ้ แต่ตี3นกแต่ว่าถ้าเกิดเรานกลงมาตีก็ไม่คุ้มอีกนะ ถึงจะตีตายอ่ะถ้าตอนแรกเอามาเลยแล้วไม่มีแต้มอ่ะมันไม่คุ้มนะครับผมเพราะเราจะไม่เหลือแต้มเลยไง แล้วตัวอื่นเราจะลำบากนะสิ ใช่ไหมหรือกูคิดเยอะไปวะหรือคิดเยอะไปวะ <laughs> เพิ่ม บับก็ให้เห็นไหมครับผมตี3ได้ แต่ดีแล้วแหละไม่ได้เอาลงมาตีอ่ะ มาไอ้สกอร์เปียสมาตั้งแต่รอบแรกเลยนะเองเนี่ยโอ้โหขู่ด้วยขู่ด้วยจะกินนกกูแล้วจะกิน <laughs> โอ้แล้วจะเก็บหนึ่งไว้ทำไมอ่ะลูกพี่ โอ้เชื่อไหมถ้าเกิดพี่กันแบบพอดี3นะมันก็จะตี4อยู่ดีครับผมมันจะตี5อะไรเงี้ย <laughs> แล้วแต่อารมณ์ AI เขาแล้วแต่อารมณ์คุณ AI เขานะผม แล้วก็ อันนี้พี่ตีเผื่อไว้กลัวมันกันหนึ่งแต่มันต้องกันหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้ามันเอาไปชาร์จล่ะโอ้ยกันหนึ่งครับผมโอเค ตีเผื่อไว้แล้วพี่กลัวแบบมันเอาไปชาร์จแล้วผมพี่เลยเลือกกัน3เพราะถ้าพี่กัน2แล้วมันชาร์จมี5แต้มเนี่ย8 8 3ยังไงมันก็ตีเราตายครับผมโอ้โหแล้วก็ไม่ตีกูด้วย ไอ้ที่พี่วิเคราะห์มาคืออะไรวะ โอ้ยเสี่ยงมันไปชาร์จหรือว่าป้องกันมากเลยถ้าพี่ตีไปแล้วมันป้องกันนี่จบเลยนะผม เดี๋ยวพี่จะลองไม่ตีดูจะดูว่ามันจะเล่น step ไหนนะผม แต่ก็เสี่ยงอยู่ดีอะเสี่ยงมันเอาไปชาร์จด้วยแหละ โอ้ยกันสามอะดีที่ไม่ตีไปอะผม มี5เอาไง โอ้โหแล้ว <laughs> มี5แต้มตี3ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่กัน5ก็ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวว่ารอบลองบวกเลยแล้วกันครับผม โอ้ย เรียบร้อยครับผม คือเมื่อกี้พี่จะไม่กันหมดก็ไม่ได้พี่กลัวมันเก็บไปชาร์จไงแล้วถ้าไปชาร์จมันก็ตีพี่ตายอยู่ดีนะแต่ไม่ถึงโอ้โหเรียบร้อยครับผมลึกคิดเยอะเกินว่ะ โอเคจบไปในรอบแรกครับผมแพ้ไปฮะเฮ้ยแพ้แต่รอบแรกเลยเล่นมายังไม่เคยแพ้ในรอบแรกเลยเนี่ย หรือพี่คิดเยอะไปวะ คือไม่ใช่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่กัน5แล้วถ้าเกิดมันเลือกที่จะไม่ป้องกันแต่มันดันเอาไปชาร์จแล้วมันมี 7-8 แต้มเนี้ยพี่ไม่กัน5พี่ก็ตายอยู่ดีนะผม โอ้ยคิดเยอะไปปะวะ เอาผมเกมมันต้องมีแพ้มีชนะนะผม <laughs> ใช่ไหมจะชนะอะไรทุกรอบ แต่อย่างที่รู้นะผมทุกวันเนี้ยแพ็คทุกวันเนี้ยต้องใช้ตัวท็อป1 ถึง 10เท่านั้นอะถึงจะบวกได้ครับผมตัวที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้มี ทำอะไรเขาได้เลยนะผม ต้องในช่องแรกที่เห็นนะเห็นตัวอะไรโผล่มานั่นแหละตัวนั้นนะพอจะสู้ได้นะผม อย่างเงี้ยพอสู้ได้เห็นไหม ประเด็นคือมันมีไอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำครับผมแล้วด้วยนกของเราเนี่ยไล่ลงไปหรือว่าตัวไหนก็สู้ไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวเป็นพี่อินโดลงแต่เริ่มเลยดีกว่า เอาให้อินโดแรปเตอร์ gen 1ลงแต่เริ่มเลยครับผมอย่างนี้น่าจะพอแบกได้อยู่นะแล้วให้ตุ๊กแก2ตัวแล้วผมจัดการกันให้ แต่เดี๋ยวสลับเป็นในตัวนี้ตัวแรกแล้วกันครับผมเพราะว่า damage น้อยอยู่ไหนวะ โอเค บักแบ้ก่อนแล้วก็ตุ๊กแกครับผมโอเคอย่างเงี้ยแหละ จัดครับผม เราต้องมาดูว่าผมว่าพี่อินโดแรปเตอร์นะผมจะแบกน้องๆได้หรือเปล่านะผม1-3นะฮะตอนนี้ เรียกได้ว่าก็ไอตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอะมันจะมากระซวบเราด้วยประเด็นหลักอะ เพราะว่ามันชนะธาตุไง มาผมเดี๋ยวก็ต้องดูกันก่อน ปึ๊บโอ้โหเปลี่ยนตัวแต่เริ่ม เปลี่ยนตัวแต่เริ่มแล้วก็ตบเขาให้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมเราก็ยังมีแต้มเหลืออยู่ เราจะกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แต้ม8นะครับผมเพราะยังไงพี่อินโดต้องแบกไง1-3มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับผม นี่พี่ให้2ตัวเลยเป็นตัวแท้งอ่ะ โอ้โห การ2ก็มาว่ะ AI เดี๋ยวนี้จัดทางมันไม่ค่อยถูกเลยนะเว้ย ไม่รู้เขาจะเอายังไงนะผม ปึ๊บ โอ้ยก็ยังจะเหลือ1เนาะเพื่อนโอ้โห กูละปวดหัวจริงๆเลยจะเหลือไว้ทำไมครับเนี่ย ก็อย่างที่บอกถ้าพี่ตีพอดีมันก็จะตี4เมื่อกี้ถ้าพี่กัน3มันก็จะตี4เชื่อดิ ใช่ไหม ไปก่อนเลยตัวแรกเนี่ย แล้วก็ ต้องดูตะกอเปียนเล็กกับยูดอนอีกครับผม เออเหอ ขมับเขาให้ขมับเขาให้ มาสกอร์เปียส พวกเองนี้ก็เนาะตลอดจริงๆเลยนะเว้ย AI เนี่ยเห็นไหมพอพี่ตีเบื่อมันก็เอาไปชาร์จ กูไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆว่ะ พอเรากันพอดีมันก็ตีพอดี นั่นละนั่นละแล้วก็ไม่ตีเพิ่มมาด้วยเห็นไหม มายังไงก็ต้องแทงให้พี่อินโดครับผมเพราะพี่อินโดเป็นตัวเดียวที่เก็บไอ้พวกนี้ได้ฮะ2โอเคตีสี่มา ตีสี่ครับผมมันต้องอย่างนั้นเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนเห็น damage เมื่อกี้ไหม5555นะผมมันขำพี่อยู่นี่ว่า AI อ่ะอ้าวอย่างนี้ก็มีเหลืองครับผมโอ้โห damage ขำกูแบบนี้ก็มีเหลืองไปดีครับเฮ้ย เดี๋ยวต้องระวังยูดอนด้วย ฟึบไปก่อนไอ้ดู ขำพี่เหรอขำพี่เหรอ มาเลยยูดอน เลี้ยงตัวเข้ามา1 ต่อ 3ให้มันรู้บ้าง1 รุม 3เป็นยังไงเฮ้ย นั่นแหละกัน3เป็นไงพอดิบพอดีครับผม มันอยู่ที่การคำนวณไอ้หนู <laughs> ชนะแล้วปากดีเขาให้ครับผมมีอะไรจะบอกก่อนไหม ไม่มีใช่ไหมได้เดอาปากครับผมทุกคนงั้นก็อย่าอยู่เลยเองอะ เฮ้ยชอบกันใช่ไหมชอบกันชอบกันใช่ไหมไอ้หนูเฮ้อรอบแรกไปกันเหรอ เวิบ มับกลับ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ก็รอบแรกก่อนหน้านี้แพ้ไปนะครับผม อย่างเหนื่อยครับผมโอ้โหจริงๆแล้วคือแบบ AI เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะจริงๆ <laughs> โอเคต่อรอบสองครับผม คือให้ได้ผลอ่ะ มันเปลี่ยนไปเยอะเว้ยเพราะว่าอะไรอ่ะคือ ในแบบความคิดมันเมื่อก่อนมันจะมี step นะบางทีก็ชอบชาร์จ2กัน2นะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเอาพี่แอโคแทงดีกว่า พี่แอโคหนูต้องแทงก่อนนะลูกในแพ็คแบบนี้อ่ะ หนูจะเป็นพระเอกยังไม่ได้ <laughs> เพื่อทีมนะลูกนะโอเคจัดครับผม เมื่อก่อนมันอาจจะมีสูตรตายตัวบ้างบางทีก็สลับอะไรนิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้คือมันไม่มีสูตรตายตัวเลยนะเว้ยแล้วก็รู้เยอะกว่าเมื่อก่อนมากครับผม จะว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีที่มันเก่งขึ้นมันทำให้เราดูท้าทายแต่พี่มองว่า แล้วก็ไม่ตีอะไรเลยนะ ปึ๊บ โอ้โห ตีเลยเหรออย่าตีนะ โอ้โห เพราะมันต้องตีอยู่แล้วมันรู้ว่าเรามีแต้มแค่2นะผมแต่อะไรวะชาร์จ4ตั้งแต่เริ่ม โอ้ให้กูบ่นอีกแล้วเนี่ย แล้วพี่อินโดโหยมาแบบไม่มีแต้มเลยนะครับผมทุกคนมาแบบแต้มแบบเพียวๆของตัวเองเลยนะครับผม เมื่อกี้รู้งี้ให้พี่เอโคกัน2ไว้เลยก็ดีไอ้ชาร์จ2ไว้เลยก็ดีเนาะ ไม่ต้องไปเสียโอ้โหป้องกัน กูจะบ้า โอ้โหตี2อีก ยังไงนะผมมีอินโดนะผมก็ต้องล้มไอ้ราชาให้ได้นะผมเพราะว่า โมโนแบกไม่ได้ครับผมโมโนอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เก็บ2ตัวไอ้นกเขาแมว2ตัวนั้นนะผม damage มันก็เยอะอยู่แล้วด้วยนะถึงมันลดทอนมันก็ลงแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม damage มันครับผมก็ประมาณเหลือ900อะไรประมาณนี้แหละ ใช่ไหมมันมี 1,800 ก็เหลือน่าจะเหลือ900เพราะฉะนั้น อินโดยังไงก็ต้องล้มราชาให้ได้นะผม ไม่เป็นไรราชาอย่าตีอะไรมาเยอะนะ <laughs> เดี๋ยว จะต้องเผื่อไว้หนึ่งแล้วกัน เผื่อมันหวดมานะผมมันโอ้ยมันชอบเอาไปชาร์จจังว่า โอ้ยตี 5เห็นไหมครับผม โอ้ยถ้าเกิดเมื่อกี้พี่ไม่กันเผื่ออีกหนึ่งนะดีนะกูยังคิด <laughs> ตอนแรกชั่งใจแล้วจะเอาไปชาร์จเต็ม max ดีหรือเปล่านะผมไม่งั้นไม่ได้เก็บราชานะเนี่ย โอเคราชาน้อย เดี๋ยวตบราชาไปก่อนนะผมแล้วให้โมโนจัดการนกเขาแมวฮะ เวิบ ไปก่อนในหนู ขมับเขาให้ขมับเขาให้จริงๆแล้วอินโดจะเป็นตัวท้ายเลยไม่ได้เพราะแน่นอนนะผมถ้าเพื่อทีมอ่ะ อินโดมันไปต่อไม่ได้แล้วมันเหลือแค่900แล้วผม โอ้ตี 3ถามจริงถ้าเมื่อกี้กูกัน3มึงจะตี4ไหมหรือจะตีแค่3อย่างนั้น <laughs> ใช่ไหมทุกคน AI อ่ะคือแบบ อย่างที่บอกความเก่งกับความโกงนี่เส้นบางๆมันเฉียบนิดเดียวเองนะผม <laughs> เดี๋ยวตัวแรกไปก่อน แล้วตัวท้ายลงมาจะมี damage อยู่900ใช่ไหม ไปนอน เพิ่มก็ให้เพิ่มก็ให้แล้วมันก็เก็บไปชาร์จเหมือนเดิมครับผม เอาเข่าไม่อยู่จริงๆฮะไอ้นกเขาแมว AI นี่คือแบบ เยี่ยม ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่ตีเผื่อเชื่อไหมมันแน่นอนครับผมมันกันพอดีฮะ มาไอ้หนูงั้นก็ไปนอนได้แล้วนะ ฮะ ทำมาบินปึ๊บพับปึ๊บพับ ถ้าเมื่อกี้คือพี่แบบ บ่นมันไป <laughs> บ่นมันไปก็เท่านั้นนะตบมันเลยดีกว่าครับผมทุกคนไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ เอออาการเป็นยังไงเฮ้ยควิดมันเลยควิดมันเลยโอเค โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม นั่นแหละบ่นไปก็เท่านั้นครับผม AI คือ เหลือจะเชื่อฮะ โอ้ยรอบ3อย่างนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยอะ ตีกินพืชมาอย่างนี้จัดสิครับ มาผมตัวแรกพี่โตผสมกับเล็บยาวใช่ไหมเราอ่ะอยากได้มากเลยครับผมน่ารักนะแต่พี่โตพี่ไม่ level max สักทีครับผม โอเค เดี๋ยวพี่โต level max เพราะว่าเล็บยาวพี่อยากไอ้นี่ละ ได้1แล้วครับผม พี่ไออะไรวะด้วยเล็บยาวพี่ level max แล้วนะผมมา2เบบโอ้ยตีสองด้วยตีสองด้วยอ้าว พี่อินโดไม่ต้องแทงครับผมเดี๋ยวจัดเลยเรียงตัวเลย1 ต่อ 1ไปเลยเฮ้ย ขมับเขาให้ขมับเขาให้โอกาสที่ AI จะชนะพี่ในรอบนี้เป็น 0.00% ครับผมนี่ <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่า ถ้า AI เอากินพืชลงมาแล้ว มันจะไม่มีอะไรอื่นอีกแล้วครับผม แต่มันก็ต้องค้ามาบ้างนะ AI นะไม่ใช่เห็นกูมีกินเนื้อเยอะแล้วก็ไม่เอากินพืชลงมาเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับผม มันก็ไม่ใช่ไง โอเคเพราะรอบนี้จริงๆไม่ต้องมีพี่อินโดแรปเตอร์ก็ได้ครับผม ให้ไปอยู่แมตช์แรกเลยดีละจะได้ไปแบบบูบูหน่อยฟึบฟึบโอเค ไม่เป็นไรลูกพ่อล้มก่อนไปกินเนื้อก่อนมาครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2ฮะ เดี๋ยวจะกินเนื้อก่อนกินเนื้อปุ๊บเราไปแบ่งเพื่อนด้วยนะหนู คือ อีกัวโนจูคัสไม่ต้องกลัวเลยครับผมถึงมันจะลงมามันก็ไม่ได้มีแบบแผนอะไรมากหรอกไปนอนไปนอน เพราะยังไงมันก็แพ้ธาตุเราอยู่แล้วโอ้โห <laughs> ให้พี่ได้แบบสมองปลอดโปร่งมั้งเถอะตึงมา 2-3 แมตช์แล้วโอ้โหตึงมา 2-3 รอบแล้วนะผมรอบที่แพ้อีกรอบหนึ่งไง รอบนี้ก็ให้แบบมีอะไรจะพูดกับผู้ชมไหม AI เดี๋ยวจะได้สื่อบอกให้ ว่าทำไมช่วงนี้ทำไมพักนี้ถึงรู้เยอะจัง มีอะไรจะพูดก่อนไหมยังไม่ตีเบรกไว้ให้1แต้ม ให้คิดก่อนจะพูดอะไร <laughs> มีแต่ขู่ ขู่มาขู่กลับ ไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เก่งขึ้นนะเราเนี่ย AI ฮะ เก่งขึ้นนะเวิบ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  เวิบ ง่ำปั๊บปั๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่3ครับผม โอ้คอแหบเลยกู บ่นจนคอแหบเลยจริงๆนะเว้ยช่วงนี้ AI มันรู้เยอะมากครับผมคือไม่รู้ดิพี่มองว่าเมื่อก่อนมันจะมีไอ้ชาร์จ2ตาย2ตายตัวใช่ไหมหรือว่าโอเคพี่เข้าใจอยู่ว่าถ้าแบบเดิมคนจะรู้เยอะแล้วมันก็จะไม่มีความโหดเลยแต่ด้วยความโหดเดี๋ยวนี้คือเองกลายเป็นว่าเองรู้เยอะเดี๋ยวพอพี่ตีไปเองกันโอ้โห เยอะเกินครับผม เอา เองผ่าน 1,500 มาสองแผ่นเพื่อมาลง700มึงล็อกหรือเปล่าเนี่ย มึงล็อกหรือเปล่าเนี่ยกูไม่มีเงินเขียวไว้โอ้โหหมุนอีกรอบด้วย อะไรกันครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับผมก็มี VIP ก็จะได้คูณ2ด้วยนะครับผมทุกคน ใครมี VIP ก็จะได้คูณ2เนาะจะได้เอาไปเปิดนะครับผมซองละ10,000นะ JW จะได้ตัวดีๆกันเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยมาเปิดให้ดูแล้วกันนะผมคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับผมรู้สึกเจ็บคอแล้วก็ตึงรู้สึกตึงสมองมากครับผมพี่เล่นเกมนี้โคตรตึงเลยจริงๆตึงกว่าเล่นอาร์คอีกนะครับผม มันใช้สมองเยอะไปฮะ <laughs> โอเคครับผมทุกคนวันนี้พี่อินโดแรปเตอร์ของเรานะผมเรียกได้ว่าลงสนามเป็นแมตช์แรกตั้งแต่มีมาเลยนะผมเป็นครั้งแรกเลยจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ก็เพราะ AI เป็นอย่างนี้แหละครับผมถึงต้องเอาลงเป็นแมตช์แรก <laughs> โอเคครับผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับผมมาดูว่าความโกงของ AI จะเป็นยังไงต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เหนื่อยครับผมตึงเกิน